สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับคลิปนี้ก็ เราได้ในส่วนของตัวกล่องสุ่ม Kamen Rider นะครับเป็นกล่องสุ่มซีรีส์ที่สองนะครับผมซีรีส์แรกเราทำการประกอบเสร็จสิ้นทั้งหมดนะครับผม เก้าตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้ตัว secret มานะครับผมสำหรับตัว ที่เป็นกล่องซีรีส์แรกนะครับส่วนซีรีส์นี้นะครับต้องบอกว่า ตัวค่อนข้างจะเยอะนะครับผมนี่เดี๋ยวจะพลิกให้ดูนะครับนี่ครับดู โอ้โหมี secret ทั้งหมด อยู่สามตัวนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแบบตัวที่แบบได้แน่นอนครับแล้วก็ตรงนี้ ถือได้ว่าเป็น secret เช่นกันครับผมนี่ครับ จะนับไหมผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ทั้งหมดสิบสอง secret นะครับผมอันนี้คือ อัตราออกสองต่อยี่สิบเจ็ด นะผมอันนี้คือน่าจะนะผม แต่คิดว่านะผมอันเนี้ยน่าจะได้แน่นอนนะผมส่วน สามตัวด้านหน้าอันนี้ก็มาคอยลุ้นกันครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมกล่องลักษณะเหมือนเดิมนะผมแต่ว่าแตกต่างกันที่สีนะครับ กล่องแรกเนี่ยจะเป็นออกสีแดงๆใช่ไหมครับ กล่องนี้ก็จะออกเป็นสีม่วงๆนะครับผมหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้เลย นี่ ที่อยากได้นะผม อยากได้ตัวนี้ secret ตัวแรกเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะผมค่อนข้างจะยากนะครับกล่องแรกที่รีวิวไปซีรีส์แรกเนี่ยไม่ได้ secret นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกล่องกันนะครับ นี่ด้านในกล่อง เหมือนกันเลยนะครับ นี่ไม่มีการเสียหายใดๆนะผมมาแกะกันเลยครับผม ในกล่องก็จะเหมือนกับตัวซีรีส์หนึ่งนะครับก็จะมีทั้งหมด เก้าตัวนะครับนี่ในกล่องแบบนี้เลย ทั้งหมดเก้าตัวส่วนในคลิปนี้ เราจะน่าจะรีวิวสองตัวนะครับผมมาดูกันที่กล่องแรกแล้วกันนะครับ มาดูครับว่าจะได้ เป็นตัวอะไรนะครับผมนี่ครับรูปร่างหน้าตากล่องก็จะเป็น Mask Rider Double นะครับผม ด้านข้างก็จะบอกทั้งหมดเก้าตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เออผิดครับผมนี่จะไล่ตั้งแต่ตัว บี สอง มานะผม บี สอง Double Double นะครับผมโจ๊กเกอร์นะครับไล่ลงมานะครับก็ ซีรีส์นี้รู้สึก จะเน้น ตัวของ Double นะผมภาค Double น่าจะเยอะเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ นับรถอีกก็เป็นห้านะครับถือได้ว่า เยอะนะครับผม นี่ มาแกะกันดีกว่าครับ นี่มีซองมาแบบนี้นะครับ โอ้โห เหมือน ซีรีส์สองเนี่ยจะแตกต่างจากซีรีส์หนึ่งตรงที่ว่าถ้าเป็นซีรีส์หนึ่งนะผมถ้าใครได้ดูคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวฐานกับตัวคู่มือแล้วก็ตัวการ์ดนะผมจะไม่ได้อยู่ในห่อนะครับ แต่ว่ารอบเนี่ยอยู่ในซองแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นตัวที่ประกอบนะครับผม จับจับดูนะครับนี่เป็นฐานเราแกะดูนี้แล้วกันครับผม นี่ มีฐานมาให้นะครับ ฐานก็เหมือนจะ เหมือนกันนะผมตัวฐาน แล้วก็อันนี้จะเป็นคู่มือนะผมการประกอบนะครับ แล้วก็การ์ดนะผมมาลุ้นกันว่า เราจะได้ตัวอะไรนะครับผม สัญลักษณ์ด้านหลังเป็น double นะครับผม double มี secret หรือเปล่านะครับ ตัว double ก็มี secret นะครับผมอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนะครับผม double secret สี่ตัวไม่รู้ว่ากล่องนี้จะ secret หรือเปล่านะครับผม มาแกะกันเลยครับ นี่ ตัวแรกนะผมที่ได้มา ตัวแรกนะผมของกล่องนี้นะเดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบกันเลยครับ นี่อยู่ในห่อแบบนี้นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบส่วนหัวกันก่อนนะครับ ตั้งแต่ ตัวแรกไปเนี่ย ซีรีส์แรกไปเนี่ย ก็เริ่มจะ ประกอบอะไรอะไรง่ายขึ้นนะครับ โอ้โห ดูเกราะ โคตรใหญ่นะครับผม หัวส่วนหัว นี่ฝั่งนี้ สีดำจะอยู่อีกฝั่งนะครับผมก็ พลิกนิดนึงครับผม หามุมนะครับ แล้วก็เสียบ ส่วนด้านล่างนะครับผม ตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปครับ นี่ บีบให้แน่นนะผม แล้วก็ดวงตาครับผม ติดเข้าไปเลย นี่ครับ ชิ้นส่วนด้านหลัง นี่ครับ หัว นี่ครับ แล้วก็ ส่วนของดวงตานะครับผม นี่เรียบร้อย มา ประกอบ ลำตัวกันต่อนะครับ ลำตัวก็ตัวนี้จะเป็นลำตัวสีเทานะครับ ใส่เกราะ หน้าเข้าไปครับผม นี่แล้วก็เกราะหลัง เรียบร้อยนะครับผม ถัดมาเราจะมาทำขากันต่อนะครับ นี่อันนี้ด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ด้านขวา อันนี้จะเป็นสีดำนะครับฝั่งนี้นะครับ ใส่ ปลอกนี้ลงไปครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เราจะ ใส่เท้านะครับ นี่ นี่ผมเรียบร้อย เราจะมาประกอบส่วนแขนกันต่อนะครับผมส่วนแขนก็ สองส่วน นี่ซ้ายกับขวาคนละสีนะครับผมแล้วก็นำมา ประกอบรวมกันครับ แบบนี้สองฝั่งแล้วก็สะโพกนะผมส่วนของเข็มขัดครับเราจะมาประกอบเข็มขัดกันครับ นี่ แบบนึงผมใส่ส่วนนี้ก่อน นี่ครับแล้วก็นำมา ประกอบกัน เข็มขัด ใส่เข้าไปครับ นี่ แล้วก็ ขาสองข้างนะครับผม นี่ผมเรียบร้อยแล้วก็นำ อันนี้จะเป็นปลอกแขนนะผมใส่ ฝั่งนี้ ใส่อีกข้างครับผมปลอกแขน นี่แบบนี้แล้วก็ ใส่มือเข้าไปมือแต่ละข้างก็จะเป็นคนละสีนะผมเพราะว่าตัวของ ดับเบิลเนี่ยสองฝั่งเนี่ยจะเป็นคนละสีกันนะครับ นี่ แล้วก็ ใส่ เกราะ แขนนะครับ นี่นะผมแล้วก็ใส่หัวครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะผม ส่วนอื่นก็จะเป็นอ่า มี ทำมีโล่นะผมแล้วก็ทำการประกอบโล่ก่อนนะครับผม นี่ครับใส่ตรงนี้เข้าไป เสียบได้นะครับ ตัวโล่กับดาบเนี่ยมีลูกเล่นเช่นกันนะครับ มันสามารถที่จะ เสียบได้เก็บดาบได้นะครับผม นี่แบบนี้ ก็สามารถดึงดาบมาได้แบบนี้ครับ โอเค แล้วก็นำ ถือโล่เลยครับผม นี่ ก็แบบ เท่ๆแบบนี้เลยผมทำการแบบถือโล่จะ ดึงดาบออกมานะครับผม นำใส่ บริเวณฐาน นี่ครับผม ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับตัวของ Masked Rider นะครับ ตัวนี้เป็น Masked Rider Double นะครับ อันนี้จะเป็นร่างนะครับ Psycho Joker นเป็นร่าง Extreme นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวกล่องที่สองกันผม มาลุ้นกันนะครับว่ากล่องที่สองจะได้ตัว Secret หรือเปล่านะครับผม ก็ตัวนี้ก็จบไปนะครับผมตัวแรกในอ่า กล่องนี้นะครับผม มาแกะกล่องที่สองกันครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าตัวกล่องที่สองนะครับ จะเป็นตัวอะไรมาแกะกันเลยครับ แยกถุงมา มาดูกันครับ กล่องที่สองมีคู่มือนะครับผม แล้วก็ ฐาน เหมือนกี้เห็นการ์ดเป็น นี่สัญลักษณ์การ์ดด้านหลังเปิดมาก็เป็นตัว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เหมือนจะเป็นตัว Secret ครับผม นี่ได้ตัว Secret นะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวนี้ นี่ตัวแรกนี่เลยผมที่ผมได้ ตัวนี้ก็จะเป็นร่างครับตัว Secret ตัวนี้จะเป็นร่างไซโคลนนะครับผม ตอนแรกแบบเห็นแบบตัวการ์ดแวบๆเนี่ยรู้สึกมัน สีมันแปลกๆนะผม แต่ว่าพอแบบแกะมาดูแล้วเราได้ตัวร่างไซโคลนเนี่ยเป็นหนึ่ง ต่อยี่สิบเจ็ดนะผม ก็ คิดว่านะผมน่าจะเป็น อดได้ตัวแรกแน่นอนนะครับผม เพราะว่าเราได้ตัว ผู้ผิดนะผมอดได้ตัวที่สองนะผม ตัวนี้ เพราะว่าเราได้ตัว Secret ตัวแรกแบบนี้ไปแล้ว แต่ไม่แน่นะผม อาจจะมี Secret ออกอีกก็ได้นะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวไซโคลนกันนะครับผม นี่ มาประกอบหัวกันก่อนครับ ประกอบหัว นี่เราจะนำหัวมาประกบกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะประกบเนี่ยครับจะใส่ตัวนี้ เข้าไปด้านหลังแบบนี้นะผมส่วน ใส่บริเวณด้านข้าง นี่แล้วก็ดวงตาดวงตาอยู่ไหน ดวงตานี่ครับผม นี่ ปิดท้ายด้วยเขา นี่ครับผมเรียบร้อยนะผมส่วนหัว มาประกอบ ลำตัวนะครับผมลำตัวก็ ด้านหน้าเกราะ เกราะหลัง นี่ มา ทำขาต่อนะครับ อีกข้างหนึ่ง มาทำแขนครับ ตัวนี้ไม่ต้องยุ่งยากนะผมเพราะว่าทั้งตัวจะเป็นสี เดียวกันหมดนะครับผม นี่ครับก็ เสร็จแล้วก็มาประกอบเข้าไปครับนี่ หัวไหล่ แล้วก็ใส่มือนะครับ นี่เรียบร้อยนะผมเราจะมาประกอบเข็มขัดกันครับ นี่แล้วก็ใส่เข็มขัด เข้าไปครับผม นี่ ไซโคโจ๊กเกอร์นะครับผม ใส่ปลอกแขน แล้วก็นำทุกส่วนมาประกอบเข้าด้วยกันครับ สุดท้ายนะผม เราจะพลาดไม่ได้คือ ผ้า <laughs> จะเรียกว่าผ้าเช็ด ก็กระไรอยู่นะครับผม ใส่หัว ก็ถือได้ว่าเสร็จนะผมทำการประกอบตัวนี้ไม่ได้มีอาวุธให้นะครับผมตามฉบับเลยนะครับผม นี่ แล้วก็ใส่เข้าไป ในฐานนะครับ ตรงนี้เหมือนจะหลุด นี่ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Kamen Rider Double นะผมเป็นตัวไซโคลนะครับผมก็คลิปนี้ อี พี นี้ก็ได้สองตัวนี้มานะครับผม ตัวแรกต้องบอกว่าเอาจริงนะผมตัวเนี้ยน่าจะเป็น secret มากกว่านะผมตัวนี้กลับกลายเป็น secret แทนนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็จากไปสองตัวนะครับตัวไซโคลนนะผมกับตัว Extreme นะผมไว้เจอกันในคลิปหน้าใน อี พี ที่สองนะผมมาติดตามกันครับว่า อี พี ที่สองเนี่ยจะได้ตัว secret เพิ่มมาอีกหรือเปล่านะผมขอติดตามชมกันสำหรับ อี พี นี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราKhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมเจอกัน อี พี ที่สองครับผมไปแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับ